เฮ้ยลั่นหน่อยลั่นหน่อย เสียติงครับ โอ้โหลมแรงจริงๆเลย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผม อืม ขึ้นบ่อชันๆเลยครับงานนี้ โหรถใหม่ซะด้วยครับ พี ซี สองร้อย ซี อี สองร้อยแต่ว่าเครื่องสี่สูบครับตัวนี้ ทีมงานเสียบแปด เสียบแปดสั่งลุย จัดจ้านย่านสายตรีแปดครับผม คันนี้ผมเคยขับแล้วครับที่นางรอง เห็นว่างานเยอะนะ นี่ก็เป็นรถเสียมมิมครับเสียมมิมขับโดยอาฮีครับผม โอ้โห สีกุ๊กกีครับเต็มเลยครับ โอ้โหลมแรงจริง เยี่ยมไอ้ เอ้ยเจ้าเก่งมาดูยังเนี่ย โอ้ติ๊กเกอร์เพียบเลยครับ โอ้ย ดินแบบนี้ก็ขายออกเนาะ <laughs> โอ้ ดินเละครับ นี่ครับ ตัวใหม่ของโคมาสุเลยครับ พี ซี สองร้อย ซี อี ตัวนี้สี่สูบครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ในตัวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ บุงกีก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ นี่ก็หน้าบ่อครับกางเต็นท์แบบนี้เลย โอ้ ที่กินข้าวครับ เอามาชมคันต่อไปครับผม เมกา แปด อี หรือเปล่าคันนี้ ไม่ แปด อี ก็ เจ็ด อี แหละ อืม คุ้นๆนะคันนี้ หอนจัดเลยแหละคันนี้ เอาถอยมา โอ้ นี่ครับคันนี้ ที่ตอนนั้นเคยถ่ายวิ่งอยู่กับเซียโดมนะคันนี้ เอาลงไปเลยครับลงไป อูอะไรอูธีรพงศ์เหรอ ไป ยาวไปยาวไป ดินค่อนข้างเยอะเลยครับ งานนี้เขาว่าเที่ยว ร้อยห้าสิบบาทครับผม เอา ใส่ไปแล้วครับหนึ่งตักครับ สองตัก โอ้ยใจเย็นๆพี่ลม <laughs> สามตัก น่าจะสี่ตักครับ สี่ตักรู้เรื่อง สี่ตักร้อยห้าสิบบาทก็พอวิ่งอยู่ นี่ รถแรงอ่ะใส่เยอะๆหน่อย ได้ได้ โอ้โห เออหอนหน่อยหอนหน่อย เออ สุดจัดครับคันนี้ เสียงเพราะมากครับ มาแล้วครับน้องมะนาววิ่งค่อนข้างไกลครับ เข้ามาในบ่อก็หนึ่งกิโลครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ไม่ค่อยได้มาถ่ายเลยเจ้า น้องมะนาว โอ้ ลมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเกาะโบอยู่ครับเอ่อแต่ กำลังโหวตช่างอยู่นะครับอ่า อยากให้ เอฟ ซี โหวตช่างหน่อยครับ เอาช่างไหนดีครับ เกาะแน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะเอาช่างไหนดีครับ ยะ ได้มิชลินมาใส่ เลยเลยเลย โอ้เครื่องเล็กกว่าเขาตัวนี้คันนี้ ร้อยเก้าห้า โอ้ มีถังอะไรมาด้วยเนี่ยถังอาบน้ำบ่ หรือว่าไว้ล้างรถ โอ้ สายย่นสายย่น เอาแล้วแต่ความชอบครับแต่งรถนะครับ บางคนก็ตอนนี้ชอบแนวไฟ ฮะ กี่แล้ว ได้กี่เที่ยวแล้ว ห้า โอ้ วิ่งไกลเหรอ โอ้เหลือสองร้อยเหรอ ไหนว่าเหลือร้อยห้าสิบ โอ้ สองร้อย คืออยู่สองร้อยอ่ะอู้แต่ซ้ายตรีหกเลยเหรอ ไกลอยู่นะ ขึ้นบอไหวไหมนี่ ขึ้นบอไหวไหม ไป โอ้ยสบายสบายครับ โอ้ย สบายเกินคือบอกสบายเท้ <laughs> โอ้สองร้อยเหรอแจ๋วเด็ ได้ราคาอยู่นะอ้าวทอทงโอ้โหตามมาติดๆเลยครับ ทอทงฮานามิครับ เสียตินก็ยังไม่ลงงานนะครับ ก็วิ่งกับทีมงานอื่นไปก่อนแล้วกัน นะ เสียตินมัวแต่ เดินขุด งานชั่วโมงหรือเปล่า ทงลานหน่อยทงโอ้ดูดิน ติดกระบะครับ สองร้อยสิบครับ เจ วัน จาก ปราสาทเชียงกงครับคันนี้ ซื้อจากปราสาทเชียงกง หัวเล็กเครื่องใหญ่ครับ ทำเครื่องมาแล้วประมาณสองรอบ ถ้าฝุ่นไม่เข้าก็ไม่ได้ทำหรอกครับฝุ่นเข้าครับ กรองแตกหรือว่าท่ออากาศแตก นะครับต้องเช็คดีๆครับ โอ้ หน้าหนาวแล้ว แต่ไม่หนาวนะแต่ลมมันแรงเฉยๆครับแต่อากาศไม่หนาวนะครับ นี่ครับ โอ้ ลั่นหน่อยต้องลั่นหน่อย สบายสบายครับ สี่ตัก แต่ไม่อุ้มนะครับสี่ตักไม่อุ้มนะครับ ทอทงนี่ จรวดทางเรียบหรือเปล่าตามเสียบอยติดๆเลยครับ ช่วงนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเสียแปดแล้วกันนะ ทีมงานนี่เขางานเยอะครับ ไร่ทวีทรัพย์ มาอีกคันครับผม อืม เมกาครับ สวยงาม สวยงาม แปด อี ครับตัวนี้ ปูนิธิวัฒน์ครับ นี่เสาแปะเลดนะครับ จงอางแปะเลด สวยครับ สวย อันนี้ก็เคยถ่ายแล้วที่นางรองครับ นี่ ไล่ไล่ไล่ ยาวไปลูกแม่ เข้าสู่ งานวิ่งดินแบบเต็มระบบแล้วครับ ภาคอีสาน เกี่ยวข้าวก็เริ่มจะหมดแล้วครับ มามา นี่ครับ แปะเลดแบบไม่ย้ำหมุดครับ ใช้อะไรแปะเนาะเนี่ย ใช้กาวหรือเปล่า เอ๊ มีช็อปเบรกด้วยครับ สมบูรณ์แบบครับคันนี้ ก็อาจจะมีเสียงลมเข้าไปในคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ลมแรงมากครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับพี่น้อง สี่สูบความเร็ว น่าจะเอามาแข่งกับเจ้าซานี่ครับ ปุกกี้ใหญ่ครับ ใส่แค่สี่ตักก็ไปแล้ว ไป โอ้โอ้โห มีลื่น มีลื่น นิธิวัฒน์ โอ้โห มากันแล้วครับ ตามกันมาติดๆครับผม เสียฮีงกับ เสียติงครับ เสียติง นี่มีรถไถตู้แอร์ด้วยครับ มาทำทาง เอาปิดท้ายครับ อาฮีงครับ ปีนี้ ขับให้ใครเนาะอาฮีง ได้ขับให้สรหรือเปล่านะ ปกติปีที่แล้วก็ขับให้สรครับ ปีนี้ จะขับให้ใครนะ รอติดตามครับ โอ้ ต้องพยายามแตะกระบะหน่อยนะครับ หนักไปหนักมาก็กินน้ำมันเหมือนกัน อันนี้เร่งเครื่องเบาๆนะครับ โอ้ ไป จิวแปดสี่ สายแปดครับ เออ เออ เอา โอ้เดี๋ยวรอเสียติ่งครับ ยังไม่ได้ดูเสียติ่งขึ้นบอเลยครับแป๊บหนึ่ง
ลงบ่อแรก
นี่เสียแปดครับ งานเยอะไหมลูกพี่
ฮะ
งานเยอะไหม
งาน
ครับ
งานก็มีเรื่อยๆแหละ
เรื่อยๆเหรอ
เออไม่ทันหรอกมีหกล้อมาช่วยไหม
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
เอาอีกกี่คัน
เอามาอีกสักสามสี่คันเอามาเลย
นะ
เออ
งานวิ่งตลอดเลยเหรอ
งานวิ่งตลอดแหละ ตัวนี้ให้เร่งให้มัน
อ๋อ
ทันก่อน เพราะมันแยกมันสองทีมไง
อ่า อ๋อแยกสองทีม
แยกสองคันใช่
บอนี้ต้องการอีกกี่คัน
บอนี้เอาบอนี้เอามาเลยสามสี่คันเอามาเลย
อ๋อไมโครมันรอเนาะ
เพราะตอนนี้มันเหลืออยู่ฮะ
ไมโครรออยู่
โคมันรอไม่โคร
อ่า เสียแปดบอกต้องการรถเพิ่มครับ เดก้าร้อยเก้าห้าครับ โอ้โหถอยเลื้อยเป็นงูเลยติ่ง นี่ครับ ไม่ต้องจอดใกล้ๆครับ ยื่นมือไปก็ถึงครับ โอเคบอกงานเยอะครับ แบ่งเป็นสองทีม อ๋อ โอ้ ถึงกับควันออกครับ โอ้ เอา bye bye ครับคลิปนี้ ขึ้นบ่อสบายๆครับ